ครับก็ นะครับเรียน ท่านผู้บริหารนะครับของมหาวิทยาลัยต่างๆแล้วก็ท่านคณาจารย์นะครับที่อยู่ในเครือข่ายของ GenEd นะครับ ความจริงแล้วอันนี้ผมก็อาจจะใช้เวลาสั้นๆนะครับในการที่จะพูดถึงเรื่องของ สมาคมหรือว่าเครือข่ายนะครับในการจะพูดถึงเรื่องของเครือข่ายนะครับ เป็นเครือข่ายการศึกษาทั่วไปแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยโดยปกติแล้ว ความจริงแล้วการจัดงานประชุมวิชาการเนี่ยของเครือข่ายเนี่ยก็คือจะเน้นในลักษณะของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการแล้วก็เรื่องของแนวปฏิบัติที่ดีในการที่จะทำให้การศึกษาใน วิชาศึกษาทั่วไปเนี่ยให้เกิดประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะสร้าง ก็ตามที่เราบอกนะครับวัตถุประสงค์เราก็คือจะสร้างบัณฑิตให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ หรือความจริงแล้วเมื่อกี้อาจารย์สุมนทาก็จะพูด ในมุมที่ว่า นะครับความแตกต่างกันระหว่าง บุคคลทั่วๆไปกับ scholar นะครับผู้ได้รับการศึกษาว่าผู้ได้รับการศึกษาจะแตกต่างยังไงนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องของ GenEd General Education นะครับในการที่จะสร้างคนจากบุคคลทั่วๆไปให้กลายเป็นบุคคลผู้เราเรียกว่าผู้คงแก่เรียนก็ได้นะครับในระดับปริญญาตรีโทเอก จะว่าไปอย่างนั้นแต่ส่วนใหญ่เราก็เน้นที่ปริญญาตรีนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นค่อนข้างจะเป็นหน้าที่สำคัญของเครือข่ายการศึกษาทั่วไปนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยเครือข่ายของการศึกษาทั่วไปแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีหน้าที่หรือภารกิจ ในลักษณะที่จะ looking forward จะมองกรอบในการพัฒนาแนวทางการศึกษาทั่วไปเพื่อสร้างบัณฑิตที่ให้เป็นไปตามกรอบของการศึกษาแห่งชาตินะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกภารกิจหนึ่งของการศึกษาทั่วไปซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามที่จะมองว่าแนวคิดของการศึกษาทั่วไปที่มันเหมาะสมกับในศตวรรษที่ 21 ในปัจจุบันนี้นะครับกรอบมันเนี่ยจะมุ่งไปในทิศทางไหนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการศึกษาที่เราศึกษามาแล้วเราก็เสนอกับสกอ.ซึ่งอันนั้นเนี่ย อาจารย์สฤธรก็จะเป็นผู้ที่เล่าให้ฟังว่าใน1ปีนี้การศึกษาเรา ได้ผลมันเป็นยังไงแล้วก็ทำให้ เราได้ไปเสนอสกอ.แล้วตอนนี้สกอ.อยู่ในระดับไหนความก้าวหน้าตรงนี้โอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของการศึกษาทั่วไปในที่เราเรียกว่าเป็น generation ที่2นะครับของการศึกษาทั่วไปจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมก็ขอเชิญอาจารย์สฤธรนะครับ
ค่ะก็กราบขอบคุณท่านประธานนะคะ แล้วก็กราบสวัสดีท่านอาจารย์และผู้บริหารของมหาวิทยาลัยต่างๆทุกท่านนะคะก็ดิฉันก็จะทำหน้าที่เป็นผู้แทนของคณะกรรมการเครือข่ายการศึกษาทั่วไปแห่งประเทศไทยมาเล่าให้ฟังว่า สิ่งที่เครือข่ายได้ขับเคลื่อนในรอบ1ปีที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะเรื่องของกรอบแนวคิดหมวดวิชาศึกษาทั่วไปใหม่ที่เราได้นำเสนอสกอ.ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้อยากจะเรียนให้อาจารย์ทราบว่า ในส่วนของการศึกษานี้เนี่ยเราได้รับมอบหมายนะคะจากสกอ.ว่าจริงๆโจทย์มันมีประเด็นมาว่า ศึกษาทั่วไปเนี่ยยังคง30หน่วยกิตไหมโครงสร้างของศึกษาทั่วไปจะเป็นอย่างไรนะคะจะมีการเรียนการสอนแบบไหนนะคะกลุ่มวิชาจะจัดลักษณะแบบไหนนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทำการศึกษาของเราเพราะนั้นถ้าถามว่าในกระบวนการศึกษาของเราเนี่ยเราได้มีการดำเนินการอะไรไปบ้างนะคะก็จะเห็นว่าเราทำมา1ปีนะคะก็คือเริ่มจากเราก็ดูว่าตอนนี้มีกรอบมาตรฐานคุณวุฒิแห่งชาตินะคะหรือที่เรารู้จักกันว่า TQF เราก็ได้ศึกษาเอกสารต่างๆที่ประเทศต่างๆได้ทำว่าเขาพัฒนาศึกษาทั่วไปของเขาอย่างไรนะคะเราได้รับฟังผู้ที่เกี่ยวข้องในแวดวงวิชาการศึกษาทั่วไปว่า ปัจจุบันนี้ศึกษาทั่วไปมีปัญหาตรงไหนอะไรคือประเด็นสำคัญนะคะมีการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อจะเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วเราก็ประมวลทั้งหมดมาจัดทำเป็นกรอบเบื้องต้นนะคะจัดทำเป็นกรอบเบื้องต้นแล้วเราก็รับฟังความคิดเห็นในภูมิภาคต่างๆนะคะรวมถึงทางกรุงเทพมหานครด้วยนะคะเพราะนั้นนี่คือกระบวนการทำงานในรอบ1ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งเราได้เป็นกรอบแนวคิดของหมวดวิชาศึกษาทั่วไปที่เราจะเรียกว่าเป็น second generation นะคะแล้วเราก็ได้นำเสนอให้กับผู้ทรงคุณวุฒิสกอ.นะคะได้พิจารณาเบื้องต้นไปแล้วนะคะในขณะนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือรอที่จะเอากรอบอันนี้เนี่ยไป develop ต่อเพื่อจะเข้ากับเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรของระดับปริญญาตรีซึ่งจะเป็นเกณฑ์ใหม่ที่ทางสกอ.อาจจะคาดว่าจะใช้ปี58หรือ59ก็ขึ้นอยู่กับว่าเกณฑ์ที่จะดูของปริญญาตรีที่จะออกใหม่เนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ศึกษาทั่วไปตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเกณฑ์ตรงนั้นนะคะ ทีนี้ถามว่า ในการศึกษาของเราเนี่ยจากที่ดิฉันเล่าว่าเราทำอย่างไรบ้างเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างดิฉันคงขอข้าม ในสิ่งที่เคยเป็นที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเพราะคิดว่าหลายท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะคะเพื่อจะกระชับเวลาเพราะนั้นขอไปในส่วนที่เป็นผลของการศึกษาของเราเลยนะคะว่าทีมคณะกรรมการเครือข่ายเนี่ยได้ทำการศึกษาจากกระบวนการที่เล่ามาเนี่ยเราได้อะไรออกมานะคะ สิ่งที่เราได้ออกมาก็คือมีการปรับในเรื่องของ definition หรือว่านิยามของศึกษาทั่วไปใหม่นะคะ ส่วนที่1นะคะแล้วก็ศึกษาทั่วไปใหม่เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ learning outcome หรือว่าผลการเรียนรู้เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็สิ่งที่ยังคงเดิมก็คือหน่วยกิตนะคะโครงสร้างหน่วยกิตจากการพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิหรือดูว่ามหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศเป็นอย่างไรเนี่ยเขาจัดศึกษาทั่วไปก็ยังคงเป็น1ใน4เพราะนั้นเราก็เลยคงหน่วยกิตตรงนี้เอาไว้ว่ายังเป็น1ใน4หรือประมาณ30หน่วยกิตของโครงสร้างปริญญาตรีที่เป็น120หน่วยกิตนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็จะมีการพูดกันถึงเยอะๆก็คือเรื่องของการบริหารจัดการนะคะว่า การบริหารจัดการตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะได้เล่าให้อาจารย์ฟังต่อนะคะว่าเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นขอเริ่มตรงแรกตัวแรกเลยนะคะในเรื่องของ definition ในเรื่องของ definition เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันปรับจากของเดิมนิดหน่อยถ้าดูแล้วคือถ้าเราไม่ไปสนใจ wording นะคะแต่สนใจว่า philosophy ที่อยู่ข้างหลังของ definition ตัวนี้จริงๆเนี่ยคือต้องการความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ของบัณฑิตนะคะเพราะฉะนั้น keyword สำคัญเลยคือความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นส่วนเราจะเรียบเรียงเราจะเขียนว่าอะไรอย่างไรนั้นน่ะอาจารย์อย่าไปติดยึดกับคำพูดหรือว่าตัวอักษรนะคะเพราะนั้นจะเห็นว่าเราก็จะพยายามคงเอาไว้ว่าหมวดวิชาศึกษาทั่วไปเนี่ยเป็นหมวดวิชาที่เสริมสร้างความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะมีความรู้รอบรู้กว้างเข้าใจเห็นคุณค่าของตนเองผู้อื่นสังคมนะคะศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ธรรมชาตินั้นจะเห็นว่าจะคล้ายคลึงกับของเดิมมากเลยนะคะแล้วก็สิ่งที่เราใส่เพิ่มขึ้นมาก็คือเน้นเรื่องของการใส่ใจกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ให้ผู้เรียนนั้นนะมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมนะคะแล้วก็พร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะคนอื่นนะคะแล้วก็ สิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งคือความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ตรงนี้จะดูได้อย่างไรก็คือจะดูจากคำว่า เป็นพลเมืองนะคะเป็นพลเมืองที่มีคุณค่าของสังคมไทยและสังคมโลกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกรอบนะคะที่เป็น definition ใหม่นี่คือตัวที่1นะคะที่เราได้ ประเด็นตรงนี้ได้ผ่านการพูดคุยระดมความคิดเห็นมันจะไปปัญหาส่วนใหญ่ก็คือจะไปติดเรื่อง wording เพราะนั้นอาจารย์อย่าไปยึดติดเรื่อง wording นะคะ ตัวที่2ที่มันเกิดขึ้นใหม่เลยในอันนี้ซึ่งไม่มีในเกณฑ์ของปี 48 ก็คือเรื่องของ learning outcome เพราะว่าเรามีกรอบ TQF ของประเทศออกมา เพราะนั้นเราก็จะมาดูว่าแล้ว learning outcome ของ GenEd เนี้ยซึ่ง จะตอบโจทย์ TQF ของประเทศเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนนะคะเราก็ได้ keyword หลักๆออกมาอยู่ 8 ตัวนะคะซึ่งแต่ละตัวเนี่ย อาจารย์ไม่ต้องกังวลเพราะ 8 ตัวนี้เนี่ยมันสามารถจะเทียบกลับไปให้อยู่ใน 5 ด้านของ TQF ได้นะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำให้อาจารย์เนี่ยจะมี learning outcome เพิ่มมากขึ้นแล้วอุ้ย5 ด้านก็มีแล้วอันนี้มาอีก 8 กลายเป็น 13 อะไรคงไม่ใช่แบบนั้นนะคะนะขอดูตัวที่ 1 เลย ตัวแรกเลยที่มีการพูดถึงแล้วก็รับฟังความคิดเห็นกันมา แล้วอยากให้มีใน GE ก็คือในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งอันนี้คือบทบาทสำคัญของ GE ทีนี้คุณธรรมจริยธรรมในบริบทของสังคมไทยเราจะนึกถึงอะไรบ้าง เราก็จะนึกถึงในเรื่องของการดำเนินชีวิตบนฐานเศรษฐกิจพอเพียงนะคะว่าทำอย่างไรให้สังคมไทยเนี่ยนะคะให้คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะมีคุณธรรมจริยธรรมแล้วดำเนินชีวิตไปบนแนวคิดซึ่งเป็นพระราชดำริของในหลวงนะคะอันนี้ก็คือ keyword ตัวที่ 1 Learning outcome ตัวที่ 2 ที่พูดถึงกันเยอะนะคะแล้วก็จะ เน้นย้ำเน้นกันตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของความเป็นไทยทำอย่างไรที่จะเกิด ความตระหนักหรือว่าความสำนึกในความเป็นไทยนะคะทำอย่างไรเพราะว่าปัจจุบันนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่อาเซียนในปีหน้าแล้ว แล้วเราจะคงความเป็นไทยเอาไว้ตรงไหนในบริบทที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นพหุวัฒนธรรมนะคะนี่คือตัวที่2นะคะ ตัวที่3นะคะที่เป็น learning outcome ตัวที่ 3 ก็คือเรื่องของ knowledge นะคะ knowledge ในที่นี้คือจะเน้นในเรื่องของ general knowledge นะคะเพราะว่ามันคือ general education เพราะฉะนั้นความรู้ที่จะพูดถึงในศึกษาทั่วไปจะเป็นความรู้รอบนะคะที่เป็น ให้รู้ในแนวกว้างนะคะในเรื่องของการที่จะไปทำความเข้าใจกับตนเองผู้อื่นสังคมนะคะแล้วก็ในมิติต่างๆ ทั้งศิลปะวัฒนธรรมหรือธรรมชาติ พวกนี้เป็นเรื่องของความรู้รอบในเรื่องเหล่านี้นะคะ ตัวที่ 4 ที่เป็น learning outcome ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของ skill นะคะที่เป็น soft skill ที่เราอยากจะให้นักศึกษาของเราหรือว่าบัณฑิตของเราเมื่อจบการศึกษาไปเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะนั่นก็คือทักษะของการแสวงหาความรู้นะคะเราจะมีกระบวนการอย่างไรที่ในการเรียนการสอน GE แล้วสร้างเรื่องของ lifelong learning ให้เขาหาความรู้ได้หาความรู้เป็นนะคะนี่คือตัวที่ 4 ตัวที่ 5 ก็คือ soft skill อีกตัวหนึ่งซึ่งได้พูดถึงกันมากก็คือเรื่องของ thinking skill นะคะในที่นี้จะเป็นการคิดแบบองค์รวม คือจะคิดแบบมีเหตุผลจะคิดแบบวิพากษ์หรือจะคิดแบบไหนก็ตาม แต่ขอให้คิดได้อย่างรอบด้านนะคะมองเห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงระหว่างกันนะคะนี่คือตัวที่ 5 ตัวที่ 6 ก็คือเรื่องของการที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ก็คือเน้นในเรื่องของจิตอาสาหรือจิตสำนึกสาธารณะ เพราะเรามีการพูดถึงกันเยอะมากว่าเด็กไทยสมัยนี้เนี่ยไม่สนใจสังคมไม่สนใจคนอื่น เป็น individual นะคะทำอย่างไรที่GE หรือว่าศึกษาทั่วไปเราเนี่ยจะสามารถปลูกฝังในเรื่องเหล่านี้ได้นะคะ อันนี้คือตัวที่6นะคะเพื่อที่จะให้เขาเป็นคนที่มีคุณค่าของสังคม ไม่ใช่ผลิตออกไปแล้วไปสร้างปัญหาให้กับสังคมนะคะ ตัวที่ 7 ก็คือเรื่องของ ICT literacy หรือว่าการรู้เท่าทัน เทคโนโลยี สารสนเทศข้อมูลข่าวสารต่างๆ เราอยู่ในโลกที่มีการเคลื่อนไหวหรือการลื่นไหลของข้อมูลข่าวสารอย่าง สูงมาก เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะแยกแยะวิเคราะห์ได้ว่า ใช้วิจารณญาณได้อย่างถูกต้องว่าควรเชื่อ อะไรนะคะรู้จักใช้เหตุผลในการกลั่นกรองนะคะอันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลยเพราะว่าบ่อยครั้งบางทีเราจะเห็นโพสต์เห็นอะไรต่างๆขึ้นรูปมาแล้วเราก็ไปตีความโดยที่เราไม่ได้ทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้อันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากในสังคมไทย GE จะมีบทบาทตรงนี้นะคะเราจะช่วยกันในส่วนนี้ได้อย่างไรนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยซึ่งเป็น learning outcome ของ GE ก็เรื่องของ skill อีกเหมือนกันแต่เป็น communication skill ทำอย่างไรที่จะให้บัณฑิตของเราจบออกไปแล้วพูดกับชาวบ้านเขารู้เรื่องพูดกับคนทั่วไปรู้เรื่องพูดในวิชาการก็รู้เรื่องไม่ใช่คุยได้แก่เฉพาะกลุ่มวิชาชีพของตัวเองแต่คุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะคะจะใช้ภาษาตรงนี้ได้อย่างไรได้อย่างถูกต้องตามกาลเทศะได้อย่างเหมาะสมนะคะนี่ก็คือ learning outcome ตัวที่8นั้นจะเห็นว่า GE ใหม่ที่เรานำเสนอให้กับท่านก็คือ GE ที่เน้น learning outcome หรือเราจะบอกว่าเป็น outcome based education ก็ได้ที่มี8ตัวแต่ถามว่า8ตัวนี้ถ้าอาจารย์มองกลับไปเทียบกับ TQF 5 ด้านก็ไม่ได้แปลกแยกสามารถจะเข้าไปอยู่ใน TQF 5 ด้านได้เลยนะคะซึ่งทางคณะกรรมการก็ได้ตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้แล้วก็ได้จัดกลุ่มเอาไว้ให้แล้วเหมือนกันนะคะ ทีนี้เมื่อกี้ได้กล่าวไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเรื่องของหน่วยกิตเนี่ยจากการพูดคุยมาอย่างมากมายทั้งผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ทั้งที่ผู้ที่อยู่ในแวดวงการศึกษาก็ยังมีความเห็นยังคง หน่วยกิตเอาไว้ที่30หน่วยกิตเหมือนเดิมเพราะยังมองว่า1ใน4เนี่ยก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยก็น่าจะเป็นการปูฟาวเดชั่นที่ เป็นการเริ่มต้นให้กับนักศึกษาเมื่อเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยได้มีทักษะได้มีความรอบรู้ต่างๆเพื่อที่จะไปต่อยอดในสาขาวิชาชีพได้อย่างดีนะคะเพราะนั้นก็เลยยังคง30หน่วยกิตตรงนี้เอาไว้อยู่นะคะ ทีนี้เมื่อคง30หน่วยกิตตรงนี้เอาไว้แล้วจะจัดในเรื่องของกระบวนการเรียนการสอนหรือว่าโครงสร้างวิชาอย่างไรตรงนี้เราก็บอกว่าการจัดเนี่ยนะคะเราก็ให้ขึ้นอยู่กับบริบทของสถาบันอุดมศึกษานั้นๆนะคะเราไม่ได้ไปกำหนดว่าจะต้องเป็นสังคมเท่านั้นมนุษย์เท่านี้นะคะเราบอกว่า บริบทของสังคมของมหาวิทยาลัยนั้นเป็นอย่างไรก็คือท่านสามารถจะจัดการภายในของท่านเองได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมิติของสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์หรือว่าภาษาขอให้ท่านจัดในสัดส่วนที่เหมาะสมแล้วท่านก็ identify หรือบอกว่าทำไมมหาวิทยาลัยถึงได้จัดแบบนี้ให้อยู่ใน component แบบนี้นะคะแต่ที่ยังคงเอาไว้แบบเดิมก็คือในเรื่องของโครงสร้างว่าเมื่อมันเป็นหมวดวิชาศึกษาทั่วไปมันก็ควรจะเบ็ดเสร็จในตัวมันเองใน1วิชามันไม่ควรจะเป็นวิชาตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะคะยกเว้นอยู่นิดนึงก็คือยกเว้นในกลุ่มภาษาซึ่งการดีไซน์ของภาษามันอาจจะมีการทำเป็นตามระดับของการพัฒนาทักษะตรงนั้นก็เป็นข้อยกเว้นอยู่นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ถูกพูดกันเยอะมากเลยก็คือการเอาวิชาพื้นฐานของวิชาชีพนะคะอันนี้ก็มีการตอกย้ำกันให้ชัดเจนอีก ครั้งหนึ่งว่าวิชาพื้นฐานของวิชาชีพไม่ใช่วิชาศึกษาทั่วไปนะคะอันนี้ก็คือจะย้ำเพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อาจารย์จะจัดยังไงก็ได้สถาบันจะจัดยังไงก็ได้ใน30หน่วยกิตในโครงสร้างตรงนี้แล้วให้ตอบ learning outcome 8 ตัวที่ได้กล่าวมาข้างต้นตรงนี้ขึ้นอยู่กับอิสระขึ้นอยู่กับบริบทของสถาบันเลยนะคะคณะกรรมการไม่ได้มีแนวคิดที่จะไปกำหนดว่ามหาวิทยาลัยจะต้องมี GE เหมือนกันมหาวิทยาลัยนั้นกับมหาวิทยาลัย A กับ B จะต้องทำเหมือนกันต้องจัดเหมือนกันไม่จำเป็นถ้าท่านสามารถจัดแล้วตอบ learning outcome 8 ด้านได้อาจจะมีคำถามว่างั้นวิชาเดียวก็ครบ8ด้านท่านก็ลองพิจารณาดูว่าสมควรไหมแล้วจะได้บัณฑิตอย่างที่ท่านต้องการไหมอันนี้ตอบไว้ก่อน <laughs> นะคะแล้วก็สุดท้ายที่เป็นเรื่องสำคัญที่พูดย้ำกันในการศึกษาครั้งนี้ของเราก็คือทำอย่างไรที่เราจะการันตีหรือประกันคุณภาพของศึกษาทั่วไปว่าเราได้มีการจัดการเรียนการสอน ครอบคลุมสาระครอบคลุม learning outcome ที่เราอยากเห็นเรียบร้อยแล้วเพราะนั้นเราก็บอกว่ามันก็ควรจะมีการประกันคุณภาพก็คือไม่ใช่ให้ไปทำประกันคุณภาพศึกษาทั่วไปแปลกแยกจากการประกันหลักสูตรมันก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งของการประกันคุณภาพของหลักสูตรก็การประกันคุณภาพในที่นี้ก็คือใช้กระบวนการ PDCA คือก็ทำแล้วก็ได้เก็บข้อมูลวิเคราะห์ปรับปรุงแก้ไขคือทำยังไงให้มันเป็นวงจรคุณภาพเพื่อให้การเรียนการสอนได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วสิ่งสำคัญก็คือเพื่อจะให้เกิดการประกันคุณภาพตรงนี้เนี่ยเราก็มีการบอกว่าให้สถาบันอุดมศึกษาแต่ละแห่งนั้นน่ะควรจะมีคณะกรรมการที่กำกับดูแลให้เป็นไปตามสิ่งที่ท่านเขียนเท่านั้นเองส่วนท่านจะมีหน่วยงานท่านจะตั้งเป็นรูปอะไรอันนั้นขึ้นอยู่กับสถาบันอุดมศึกษานั้นๆเราไม่ได้มีแนวคิดที่จะบอกว่าต้องตั้งสำนักวิชาศึกษาทั่วไปนะคะท่านอาจจะใช้กรรมการหรือว่าใช้สภาวิชาการที่ท่านมีอยู่ทำหน้าที่ส่วนนี้ท่านทำได้เพียงแต่ท่านบอกให้ชัดเจนว่า ใครรับผิดชอบหรือกลุ่มไหนรับผิดชอบเท่านั้นเองเพื่อให้การจัดการเรียนการสอนในหมวดวิชาศึกษาทั่วไปเป็นไปตามเจตนารมณ์ที่ได้คิดเอาไว้หรือได้เขียนเอาไว้ตั้งแต่เบื้องต้นแล้วก็ตอบ learning outcome ทั้ง8ด้านได้ครบถ้วนค่ะก็อย่างสั้นๆโดยเวลาที่จำกัดก็ขออนุญาตเรียนนำเสนอสิ่งที่คณะกรรมการได้ดำเนินการมาในรอบ1ปีในเรื่องของการจัดทำกรอบแนวคิดนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าอาจารย์มีประเด็นที่อยากจะ
ประเด็นที่จะซักถามนะคะเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ คงพอมีเวลาสั้นๆเพราะเดี๋ยวต้องมีอีก
สักสองคำถาม
activity ต่อค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญที่ไมโครโฟนด้านข้างเลยนะคะเรียนเชิญค่ะ อาจารย์อาจจะท่านผู้เข้าสัมมนาอาจจะงงๆกำลังตั้งใจว่าจะถามว่าอะไร เรียนเชิญค่ะที่ไมโครโฟนเลยนะคะ
หรือถ้ายังนึกไม่ออกพรุ่งนี้เราอยู่กันอีกวันหนึ่งอาจจะมีเวทีของการแลกเปลี่ยนก็ได้นะคะแต่ตอนช่วงส่วนค่ะ อาจารย์ยังตั้งหลักอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> ว่าเครือข่ายทำอะไรกันแน่
ขออนุญาตถามแล้วกัน ฮัลโหลอ่ะโทษทีเนี่ยก็ขออนุญาตถามนะครับ ก็คือห้าโดเมนตรงนั้น จะมีทักษะพิสัย อีกอันหนึ่งอะครับ ก็คือเราจะไม่ไปยุ่งกับตรงนั้นด้วยใช่ไหมครับ ตรงนี้เท่าที่เข้าใจคือ5โดเมนความรู้อะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ คือถ้า GE ใหม่จัดแบบ Active Learning ใช่ไหมคะแต่ว่ายังไงก็อยู่ใน5โดเมนยกเว้นว่าส่วนที่มันเป็นของการ
ครับ
practice ต้องฝึกนะคะถึงจะเข้าไปส่วนตรงนั้นค่ะอาจารย์
ซึ่งของเราเวลาเขียนกรอบตรงนี้คืออีกหน่อยก็คงจะมีกรอบ
เราค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ออกมา
ค่ะ
สมัยก่อนที่เคยเจอคือ 8 ตัวนี้ครับ สมัยก่อนผมจะเรียกของผมว่าเป็น KPI 8 ตัวตรงนี้ครับที่เราจะวงดำวงขาวนะครับ ตรงนี้ก็คือให้ยึดตาม 8 ตัวนี้ เป็นพื้นฐานใช่ไหมครับคงถ้าเกิดแต่ละสถาบันอยากจะสร้าง KPI ของตัวเองอยากจะ ตัวที่ 90 เนี่ยจะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับ แต่ default หรือว่าพื้นฐานที่จะประกาศ ลงไปใน TQF ก็คือเอาตามแค่นี้ก่อน 8 ตัวใช่ไหมครับ
ครับ คือตอนนี้อาจจะต้องรอสกอให้ความจริงแล้วต้องเป็นคณะกรรมการกกอครับฮะที่จะต้องพยายามสรุปให้ได้คำตอบตรงนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ จากนั้นเนี่ยมันคงจะต้องมีการดำเนินการต่อว่า 8 ตัวนี้เนี่ยแล้วจะที่อาจารย์พอพูดถึง KPI หรือเรื่องอะไรที่จะไปจัดการเรียนการสอนเนี่ยมันจะต้องมี Key Performance Indicator อีกตัวหนึ่งที่ออกมาบอกว่าอะไรที่มันสะท้อนไอ้8ตัวนี้อีกอันหนึ่งที่ตัวที่วัดได้แล้วมี activity ที่ทำได้นะครับก็จะเห็นว่าอย่าง 8 ตัวนี้บางตัวยัง abstract อยู่ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นมันจะมีการดำเนินการต่อที่ต้องดำเนินการต่อ แต่ต้องรอการตัดสินใจจากกรรมการกกอว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้จะต้องรอ แต่ก็ค่อนข้างได้ยินมาว่า positive นะครับ คือกรอบเนี่ยได้ แต่อาจจะแค่detail นิดๆหน่อยๆที่จะเปลี่ยน wording หรืออะไรประมาณนี้ครับครับขอบคุณครับ
มีอีกสักหนึ่งคำถามไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะท่านอาจารย์เชิญค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชวลีอัฐลังรองนะคะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ มีที่จะเรียนถามนะคะ คือเห็นด้วยมากๆนะคะ ในทั้ง 8 ด้านที่ว่าเพราะว่ามีความจำเป็น แล้วก็เป็นสิ่งที่จะสร้างให้ประชากรของไทยเนี่ยมีคุณภาพนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของจิตอาสาสำนึกสาธารณะอันนั้นชอบมากๆเลยค่ะ ทีนี้อยากจะเรียนถามว่าไม่ทราบว่าเมื่อได้กรอบมาแล้วเนี่ยท่านได้ศึกษาในส่วนของว่าจะทำอย่างไรวิธีการสอนวิธีการประเมินผล แล้วก็ในส่วนของแนวทางการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ให้เป็น รูปธรรมที่ชัดเจนที่สามารถที่จะนำไปใช้ได้อะค่ะขอบพระคุณค่ะ
อันนี้ผมก็ขอเรียนไว้ว่าคงมันต้องเป็นกำลังกันอย่างเยอะนะครับที่พวกเราจะต้องช่วยกันในการที่จะทำให้ภาพนี้ออกมาให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับมีตัววัดและตัวบอกว่าเอ๊ะจิตอาสาเนี่ยความว่าจิตอาสาหมายความว่ายังไงมีกี่ระดับเราจะสอนให้เด็กถึงระดับนี้ไหมหรือระดับขั้นเทพเลยขั้นเทพเรียกว่าอะไรขั้นที่เบื้องต้นเรียกว่าอะไรจบมาแล้วทุกคนผ่าออกมาแล้วจะเป็นไงอันนี้ครับเมื่อไหร่ที่สกอ.ส่งสัญญาณมาว่าโอเคไอเดียนี้ไปได้ก็จะมีการ work out ต่อก็เครือข่ายนี้แหละครับจะเป็นตัวที่จะพยายามแล้วก็จะทำประสานงานกับ ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับเพื่อให้ come up มานะครับให้ได้ไอ้สิ่งที่เป็นข้อสรุปข้อนี้แล้วก็จะเดินต่อนะครับแล้วรวมทั้งถึงเรื่องของที่ว่าเรา activity จะเป็นยังไงการพัฒนาช่วยเราจะช่วยกันพัฒนากันได้ยังไงพัฒนาผู้สอนพัฒนา คอร์สวิชาพัฒนา activity ต่างๆนะครับที่จะเป็นแชร์ประสบการณ์ซึ่งมันเลยเป็นความจำเป็นอย่างมากไงครับว่าเราจะต้องมี จะเรียกว่า COP ก็ได้ครับ COP ที่มันเป็นCommittee of Practice ของ GenEd ที่จะต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างจริงจังนะครับเราไม่มีใครเป็นผู้นำหรืออะไรนะครับเป็นว่าทุกคนสามารถจะเข้ามาแชร์กันได้มันก็จะเป็น Activity ที่จะเกิดขึ้นในเครือข่ายอันนี้ที่จะต้องทำต่อไปนะครับในข้างหน้านะครับเมื่อไหร่ที่สกอ.ดำเนินการ สื่อส่งสัญญาณลงมาชัดเจนนะครับ อาจารย์ศรีเพ็ญบอกว่า ทางเครือข่ายขอใครที่เชี่ยวชาญและสนใจเรื่องนี้อาจจะไม่ต้องเชี่ยวชาญสนใจนะครับแล้วอยากจะทำให้เป็นรูปธรรมเนี่ยเราขอมันเป็นกรุ๊ปทำงานเมื่อไหร่ที่เราประกาศว่าขออาสาสมัครก็เป็นการแสดงจิตอาสาที่จะทำให้นะครับ <laughs> จิตอาสาที่จะทำให้นะครับเราสามารถจะสร้างบัณฑิตสร้างมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับที่สมบูรณ์นะครับที่ผมเรียกจิตอาสาเพราะว่าความจริงแล้วการทำงานของเครือข่ายวันนี้เนี่ยก็ส่วนใหญ่มหาวิทยาลัยที่เป็นต้นสังกัดเป็นคนจ่ายเงินให้มาทำงานนะครับแล้วก็มันเป็นนะครับมีเงินสกอ.มาช่วยในการที่จะ บริหารจัดการทำกิจกรรมไปได้บ้างนะครับนะฮะแต่ว่าเวลาต่างๆก็เป็นเวลาของแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้ยินดีนะครับใคร อาจารย์ท่านไหนที่สนใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยในอนาคตมันก็คงจะเป็นแล้วก็ผมเรียนตรงๆว่ามันเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับใน นะครับในเรื่องของ general education นะครับนะฮะก่อนที่มันจะ drive กลับไปหา specific education อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งมันจะเปลี่ยนฟอร์มไปนะครับแต่ general เนี่ยจะมาก่อนนะครับมันตัวนี้มันจะต้องถูก transform ก่อนนะครับครับ
ค่ะก็นะคะ ต้องกราบขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านนะคะเพราะว่าได้ทำให้เรากระจ่างขึ้นหลายท่านอาจจะเปิดในหนังสือแล้วอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ8ตัวที่ว่านี้มันหมายถึงอะไรแล้วมันจริงๆมันเป็นตัวใหม่ที่จะต้องทำใหม่เหรอจริงๆแล้วมันไม่ได้ใช่นะคะเพียงแต่เราทำแล้วขยายความเพื่อให้เกิดความชัดเจนและความเข้าใจมากยิ่งขึ้นง่ายต่อการนำไปปฏิบัติมากกว่าเดิมยิ่งขึ้นอันนั้นก็คือเจตนารมณ์ที่เราตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังนะคะในลำดับนี้นะคะดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักงานศึกษา หมวดวิชาศึกษาทั่วไปนะคะมหาวิทยาลัย